ตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือไปที่เกาะสีชังนะครับ ซึ่งเป็นเรือก็เรือกลางๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะ ทะเลก็ถือว่าเงียบสงบนะครับ น้ำก็สีฟ้าสวยใช้ได้เลยนะ เนี่ยฮะบนเรือก็นะมีเสื้ออยู่ข้างบน อ่าคนเนี่ยก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะ แบบคนเต็มเรือเลยนะฮะ การเว้นระยะห่าง ก็ ไม่มีนะครับ แบบนั่งติดกันเลยนะ เออคุณอยากนั่งตรงไหนก็เลือกเอาละแต่ว่าที่นั่งเนี่ย เขาก็รอคนเต็มเรือครับ แล้วก็ค่อยออกนะ พอคนเต็มปุ๊บเขาก็ออกเลยเนี่ย นี่ก็ใกล้ถึงแล้ว นี่ก็เป็นเกาะหนึ่งนะฮะที่ใกล้ๆกัน อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือเกาะสีชังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินต่อแถวกันลงเรือนะ ก็ต้องระวังระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะเนี่ยฮะ เห็นไหมเขาจะเกาะกันเพราะว่ามันเสียวตกนะ มันมีราวก็จริงแต่ว่าราวเนี่ยมันมันต่ำนะ เราสามารถตกได้เลยถ้าเราไม่จับนะ นะฮะเสียวมากบอกเลย แต่ว่าน้ำเนี่ยสวยไหมสวยมากนะครับ น้ำเนี่ยสีฟ้า นะเรือที่เรามาเขาก็จะขนของมาด้วยนะ นะฮะก็จะเป็นพวกของกินนะ เอามาให้แบบร้านค้าร้านข้าวอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเพไข่นี่เต็มเลยนะ อ่าเนี่ยฮะแล้วก็กำลังลงเรือเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะเนี่ยสวยงามอะ คนนี่เยอะบอกเลย ครับผ่านไปสองนาทีเราก็ยังไม่ได้ลงเรือนะฮะคือว่าคนมันเยอะ ก็คือมันต้องต่อแถวนะ แล้วทางลงเนี่ยมันแคบมาก ถ้าแบบเดินไม่ระวังสามารถสะดุดแต่ล้มตกน้ำได้เลยนะ หรือไม่ก็สะดุดล้มลงพื้นนะฮะ <laughs> เพราะว่าทางลงเนี่ยมันเสียวนะเนี่ย โอ้โหกว่าจะลงได้พระเจ้าเป็นไทยแล้ว พอเราลงมาถึงนะหน้าทางเข้าเราก็ต้องมาสแกนหน้าผากก่อนนะ เพื่อวัดอุณหภูมิว่าเราเนี่ยจะเข้าได้หรือไม่ อ่าวัดแล้วเราก็เดินไป เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ก็เป็นท่าเรือที่เราลงนะ
เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปเรือกัน
และนี่ก็คือเรือลำที่เราขี่มานะฮะอ่าประมาณนี้นะ สวยงามฮะ หลังจากที่เราขึ้นฝั่งมาแล้วเราก็จะมาเจอนี่ฮะที่เช่ามอเตอร์ไซค์นะสลับเราจะขี่เลาะบนเกาะนี้นะ
พี่มา
ไม่ไม่ได้มาแล้วกัน
เช่ารถขี่กันไหมจ๊ะ
อ่าวันหนึ่งเท่าไหร่คะ
เหมาสองร้อยห้าสิบจ้ะ
สองร้อยห้าสิบเลือกคันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะรถออกเป็นคิวค่ะ
อ๋อ
จ้ะ หนูจะเอาไหมจะได้เอาพาไปดูรถก่อน
เอา
อ่ามา
สองร้อยห้าสิบ
หรือใจยังหมูอ่ะ
ก็ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลังจากเราตกลงดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จ่ายตังค์นะ แล้วป้าก็จะให้แผนที่มานะ เราก็ป้ายไปซิ่งกันเลยฮะพอเราได้รถแล้วแล้วก็ขี่ไปฮะ ไปหาเลาะตามจุดต่างๆนะ ที่ตามแผนที่นะฮะ และนี่ก็คือระหว่างทางนะฮะ เรากำลังขี่ไปที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะ ทางก็จะชันนิดนึงนะ แต่ว่าสวยครับข้างๆเนี่ย มองเห็นทะเลหมดเลยนะนะฮะ จะอยู่บนภูเขานะ แล้วก็ขี่ไป แบบชิลๆนะ แต่อากาศร้อนนิดนึงนะ และนี่คืออาหารของเรานะ เราเพิ่งมาถึงนะครับเมื่อกี้นะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็มาจอดหน้าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะนี่
แล้วเราก็พักเพิ่มพลัง
ซึ่งแดดออกโอ้โหร้อนมากเลยตอนนี้นะ เฮ้ยมันมีรถรางเธอ
จริงเหรอ
เออนั่นน่ะ
ไม่รู้ละ
โอ้เราเรานั่งรถรางขึ้นแบบสบายใจเลยนะเออดีดีดี ผมก็ขี้เกียจเดินด้วยนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกันดีกว่า
เหงื่อออกตัวเหม็นกันพอดี
นะ และนี่ก็เป็นทางขึ้นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะฮะ แล้วข้างๆเนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะ สวยงามครับผม พวกเราก็มารอขึ้นรถรางแค่สองคนนะ แต่เขาไม่ไปครับ เขาจะรอจนคนเต็มนะ เนี่ยฮะ ภาพที่เห็นก็ประมาณนี้นะ รอแบบคนเต็มนะ แล้วก็นั่งรอไปดิ ตอนแรกมาสองอ่ะเนี่ยต้องรอให้มันแบบหกคนขึ้นไปนะ และตอนนี้เราก็กำลังนั่งขึ้นนะเนี่ยฮะ เห็นวิวแบบสวยงามมากนะ มันเป็นภูเขาไง แล้วมันก็จะมองเห็นข้างล่างหมดเลยนะฮะ นั่งรถแบบชิลๆนะ โอ้ very good ไปอยู่ดีๆนะครับ ก็มีคนจุดประทัดนะ ผมนี่ตกใจวายเลยฮะ โอ้ ตกใจมากนะ เสียงแบบดังมาก ผมก็ไม่รู้เขาจุดอะไรกันนะฮะ แต่น่าจะเป็นศาลข้างล่างนะ ก็ ดีครับ เป็นสีสันดีนะ พอเราขึ้นมาถึงนะ ก็พากันเดินชมครับ นี่ก็เป็นข้างบนศาลนะ ก็ สีสันสวยงามครับ ก็มีหลายมุมนะ เราก็ไปถ่ายรูปได้ มันจะมองเห็นข้างล่าง เสร็จแล้วเราก็ไปหาขี่เลาะไปเรื่อยนะ และจุดนี้คือสวยมากนะครับ นะ น้ำนี่ใสมากอ่ะ ผมอยากลงไปข้างล่างเลยเนี่ยฮะ คือใสจริงๆนะ แล้วมันก็จะเป็นทางขี่ไปอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เยี่ยมเลย มองเห็นวิวเนี่ย แสงอะไรเนี่ยสวยหมดเลยนะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่หาดหินหัวศิลา อันนี้ก็คือวิวข้างทางที่เรากำลังจะไป
โอ้
สวยมาก โอ้ my god ว้าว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 
ทำไมต้องทำเสียงน่ารักเลย
ทำไมอ่ะ นี่นะคะนี่คือทางที่ ที่เราจะไป แล้วก็นี้ ว้ายตายแล้ว
โอ้ my god อยากจะบอกว่าน้ำโคตรใสอ่ะบอกเลย
นี่
น้ำใสมาก
ว้าว คนดูมีเรือด้วยเรือดำน้ำประยุทธ์
<laughs>
งาม
เนี่ย
โลโล
ถ่ายดิถ่ายดิ
ตกใจหมด
เธอขยับแรงเกินดีนะรถไม่ตีลังกา
เขากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โคตรใหญ่อ่ะเห็นไหมอ่ะ
เห็นเห็น
โอ้ขี่มันนึกว่าจระเข้ มันจะฟาดหางมานั่นน่ะโอ้ดูดิดูดิ ว้าวเฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยมัน
เอ้ามันชื่อเหี้ย
ถ้าเขาตกใจอ่ะ
มันชื่อเหี้ยนะ เต็งต้องเรียกมันว่า ไอ้เหี้ยมานี่ เฮ้ยทำไมมันมีอ่ะ
แล้วเราก็ขี่ไปเรื่อยๆตามทางนะครับ เพื่อที่จะไป หาดหมวดหินศิลานะฮะ แต่ก็หาไม่เจอสักทีว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เราก็ขี่ตามทางไปเรื่อยๆนะ
ไม่เขาไม่เปิด
แล้วเราก็ขี่ตามทางไปเรื่อยๆนะ แล้วดูทางที่มันพาเราไปครับ นะ แล้วก็ไปเจอทางตันซะได้ โอ้โห เอ้ยเนี่ยฮะ ดูทางเดี๋ยว โอ้โห เราก็เลยต้องเลี้ยวกลับนะ ทางนี้แบบข้างหน้านี่ไม่ได้ป่า เราก็เลี้ยวกลับแล้วก็ไปวนหาอีกทีนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ หลังจากนั้นเราก็ขี่มากับทางเดิมนะ แล้วเราก็มาเห็นป้ายตรงนี้ครับ จริงๆมันคือตรงนี้นะเนี่ยฮะ อ่า เนี่ยฮะ ที่มันเขียนว่า โอ้ สะพานชำรุดก็คือ มันปิดนั่นเองนะ เราเข้าไม่ได้ครับ แล้วก็ได้แต่ดูอยู่ข้างนอกนะ อดเลยเสียดายมากนะ วิวนี่สวยนะ ตรงนี้สวยมาก
ว่า เอ่อเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือสะพานชำรุดเราก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่ตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้แหละ เนี่ย แล้ว
โอ้
อดเลยอ่ะ
เอ็งดู จี พี เอส ไหมใช่ตรงนี้ไหม
ใช่เขาดู จี พี เอส อยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้แหละ น่ะน่ะเห็นปะน่ะเต็งมันมีทางลงไปน่ะมันไปชมวิวข้างล่าง แต่ว่าสะพานมันชำรุดเราก็เลยไปไม่ได้
โอ้
หลังจากจุดแรกที่เราเข้าไม่ได้แล้วก็มาอีกหาดหนึ่งครับผม นั่นก็คือช่องเขาขาดนะ นี่ก็คือชื่อของเขา และที่นี่จุดเด่นก็คือมีแต่โขดหินครับ คือโขดหินเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ แต่ว่าตรงนี้ผมบอกเลย ผมยกให้เป็นที่ที่สวยที่สุดเลยนะ คือมันสวยมากนะ สวยจริงๆนะ โอ้โห แล้วก็มีคนมาตกหมึกด้วยนะ ผมจะบอกให้เลย คือมันสวยจริงๆอ่ะ เนี่ยนะดูนะเนี่ยฮะ ของจริงนี่สวยมากนะ วิวหินหน้าผาอะไรเงี้ยมันเข้ากันไปหมดเลยนะครับนะผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของหาดนี่เลย ของเกาะนี้ก็ว่าได้ครับผม คลื่นแรงมากครับบอกเลย น้ำโคตรใสเลย สวยมากของจริงสวยมากนะดูดิ โอ้น่าดำน้ำมากเลยอ่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปดูรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของบนเกาะสีชัง
เอาดีๆนะโอ้ทางก็ชันนะ เร่งแล้ว โอ้ทางก็ชันนะถึงแล้ว
แล้ว นี่แต่ละมุม
โอ้ มีคนเกมแล้วหนึ่งนะฮะคือใส่กางเกงสั้นนะฮะเขาต้องให้ใส่ผ้าถุงนะฮะนี่ไง <laughs> เฟี้ยวฟ้าว ตอนนี้เราอยู่ที่รอยพระพุทธบาท นะเราจะไปดูกันว่ามีอะไร ตอนนี้ผมอยู่บนเกาะสีชังนะ อันนี้คือทางขึ้นไป อะไรเนี่ย เกมเกม เขาไม่ให้ขึ้นนะเออใส่กางเกงขาสั้นนะครับ แล้วเขาไม่ให้ขึ้นนะมันแบบ นี่นะ ว้าวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะ โอ้ย ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะ อ๋อนี่ไงทางเราขึ้นมาชันอยู่นะเฮ้ยนี่ไง ดูนี่นี่จะเป็นรอยพุทธบาท <laughs> ไม่ไม่ใช่นะ <laughs> ไหนอ่ะโอ้โหดูวิวก่อน ว้าวดูวิวซะก่อน เนี่ยอยู่บนเกาะสีชังนะ ว้าว ว้าว ไหนอะ ฮะ ไหนดูรอยพระพุทธบาทก่อน อุ้ยร้อนจัง โอ้โห ทำไมใหญ่จัง ทำไมเท้าท่านใหญ่จังอะ
แล้วเมมผมก็เต็มนะครับ หลังจากถ่ายเมื่อกี้แล้วเมมผมก็เต็มนะ โอ้โห เอ๊ เซ็งมากนะ ก็จะได้ตอนหลังๆอีกนิดนึงนะครับ เสียดายมาก
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
ตอนนี้นะคะเราติดเกาะอยู่ในป่านะคะ ทุกคนเราเข้ามาเที่ยวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยน้ำก็ขึ้นพอน้ำขึ้นเราก็ออกจากป่าไม่ได้ เราก็เลยต้องอยู่ในป่าแล้วเราก็ไม่มีอะไรกินเลยแล้วเราก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วเราก็ต้องอยู่แต่ในป่าน้ำก็ทิ่มตูดลำบากมาก
<laughs> นี่นะแบบตอนนี้อยู่ในป่านะทุกคน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวจะให้ดู อยู่ในป่า
เต็งหนามันทิ่มตูดค่ะ
แต่ว่าข้างล่างเป็นวิวทะเลโอ้โหสวยมากเป็นจุดลับบนเกาะสีชังนะ ตรงนี้นะครับเป็น จุดลับนะ ที่บนเกาะสีชังที่แบบ คนไม่ค่อยมากันแต่ว่าแบบสวยมากนะ เนี่ย ตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างในป่าเพราะว่าข้างล่างนี่ร้อนมาก อ่าเห็นไหมเนี่ยโอ้โหไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นทะเลแหวก ถ้ามาช่วงน้ำลดเนี่ยมันจะเห็นเราจะเดินไปได้เลยนะ เนี่ยโอ้ของจริงสวยมากนะแบบสีฟ้าเลยอะ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ในป่านะ <laughs> เนี่ยทางก็แบบรกๆทางเข้ามาเนี่ยโอ้โหหินแบบเต็มอ่ะก็เลยไม่ค่อยมีใครมากันนะครับ ตอนนี้ก็มีมีแค่เราสองคนนะ
ทุกคนเราติดเกาะช่วยเราด้วย ช่วยด้วย เราติดเกาะไปไหนไม่ได้เลย
เป็นสถานที่ลับแต่ว่าสวยมากนะโอ้ผมนั่งอยู่นี้แล้วไม่อยากลุกไปไหนเลย แบบสวยมาก ผมจะเดินออกไป ทางมันไม่ดีอ่ะคนก็เลยไม่มากันนะฮะคนแบบน้อยมากนะเฮ้ยมีปลาด้วยพระเจ้า เฮ้ยมีปลาแล้วผมเห็นปลาสามตัว โห อ้าวนี่นะคือจุดลับบนเกาะสีชัง ไม่มีใครมานะผมบอกเลยมีแค่ผมนะตอนนี้